สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ขู่สู่คนนะครับมื้อนี้พบพ้อกับตักกี้เซียนกุ้งจัดจัดพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พ่อน้องนะครับมาเบิ่งวิธีการดักกุ้งฝอยอยู่หม้องดินทรายนะครับ พี่น้องมันสิเป็นจั่งใดนะครับ การจำแนกพื้นของกุ้งนะครับ ตามที่ผมใส่มานะครับ ประเมินประเมินเจ้าของเองก็คือหม้องพื้นที่เป็นดินทรายกุ้งสิเข้าหลายที่สุดนะครับ พี่น้องครับเห็นบ่หุ่นแม่นเบิดเด้ครับนั่น ยามกลางเว็นนะครับ นี่ขนาดยามกลางเว็นนะครับผม อันนี้ครับมื้อนี้เราก็มีตัวกุ้งตัวใส่กุ้งมาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เป็นตัวน้อยนะครับ เป็นตุ่มตัวน้อยแล้วก็ ถือมาจั่งซี้ครับพี่น้องมัดปากดีๆใส่หัวอาหารใส่เหยื่อให้มันเรียบร้อยแล้วก็วางลงไป สังเกตอันหาหม้องที่เรียบๆนะครับหม้องใดบ่เรียบก็ใส่ได้คือกันดินทรายบ่ต้องห่วงครับบ่บ่ต้องห่วงว่าสิเรียบหรือบ่เรียบ อันใส่ลงเครื่องก็ใส่ประมาณนี้ครับพี่น้องกดลงไป ดินทรายดินเหนียวนี่มันมันสิกดลงง่ายครับพี่น้องนี่เห็นบ่ นี่ เรียบร้อยครับใส่ประมาณนี้ครับถูกต้องครับแบบนี้คือถูกต้องโอเคเลย นี่ครับนี่ แบบนี้คือถูกต้องครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งครับ สำหรับผู้ใดที่สิใส่ดินทรายแล้วพื้นมันบ่เท่ากัน ให้มาใส่ฝั่งบนนะครับจั่งซี้ครับพี่น้อง นี่ครับปักลงไปครับ วิธีการใส่กุ้งที่ถูกต้องก็คือ ให้ปากมันเสมอกับดินนะครับนี่ ปักลงไปครับพี่น้องนี่จั่งซี้ก็จั่งซี้ก็หมานนะครับพี่น้องครับบ่ต้องให้มันจมคักนี่เห็นบ่ นี่หมานแน่ๆแบบนี้ นี่เห็นบ่ครับนี่ นี่กุ้งมันปากมันเสมอกับพื้นดินนะครับนี่ แบบนี้คือโอเคเลย สุดยอดครับบ่มีผิดหวังครับแบบนี้สูตรนี้ กะพื้นทรายครับยามเราไปใส่เราก็สำรวจหาพื้นทรายไว้นะครับ เพื่อหยังว่าติเพราะว่าส่วนมากกุ้งมันสิอยู่นำพื้นทราย นะครับพื้นทรายพื้น ดินนะครับเพราะว่าอยู่นำหินสิบ่ค่อยมีเลย เนื่องจากกุ้งมันขึ้นมาหายใจยากนะครับนำหินจั่งซี้ ลางเทื่อมันอยู่ยากเนาะมันแข็งคือว่านั่นล่ะอันนี้อยู่นำทรายมันก็อยู่นำดินก็อ่อนครับนี่ นี่ครับแถบนี้ก็สิเป็นทรายเบิดนะครับส่วนมากเซียนกุ้งก็สิมาหมานอยู่แถบนี้แหละครับนี่ แม่นเบิดเลย ฝั่งพู้นฝั่งหินเซียนกุ้งบ่ไปจักเที่ยครับพี่น้อง นั่นฝั่งนั้น ฝั่งนี้สิมีแต่ทรายครับกดจั่งใดก็ลงครับบ่ได้ใช้ไม้ก็ได้นะครับไม้บ่ต้องตอกก็ได้นี่ เซียนกุ้งก็พยายามศึกษาอยู่นะครับว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งสิใส่ได้รอบหนองนะครับนี่เฮ็ดจั่งใดจั่งสิใส่รอบหนองแต่ว่าฝั่งนั้นบ่อยากไปนอกเนื่องจากว่ามันมีหินแล้วมันเป็นชันติ่งดิ่งจั่งซี้เดะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นตุ้มเป็นมุ้ง ก็ใส่ยากนะครับก็เลยเลือกใส่แต่ทางนี้ครับทางนี้มัน slope ลงนะครับโดยเฉพาะฝั่งนี้ครับนี่ มันสิ slope ลงงามนะครับผม นี่นะครับพี่น้องครับก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆมาฝากพี่ฝากมาฝากพี่ตอนน้องนะครับ ยามยามก็เคาะเคาะดินออกดีๆครับ ทรายมันบ่ติดดอก นี่เคาะออกดีๆจั่งซี้นะครับพี่น้อง อันนี้มันก็ติดกุ้งอยู่แล้วนะครับ เนื่องจากเราลืมนะครับ กลับมาเอาก็เลยมาบอกพี่บอกน้องนะครับ วิธีการใส่ที่ถูกนะครับสำหรับการใส่อยู่หม้องบ่อทรายนะครับหม้องดินทรายนะครับ อ่าโอเคครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ เด้อก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของตั๊กกี้เซียนกุ้งสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกท่าน พี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ผมขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงครับ สวัสดีครับ